ก็ในเมื่อคุณตัดสินใจทำอะไรลงไปแล้ว มันก็ แค่ยอมรับผลที่มันจะตามมา สิ่งที่คุณทำได้นะ ก็แค่ยอมรับกับความเป็นจริงทำทุกอย่างให้มันดีที่สุดแล้วก็เดินหน้าต่อไป ที่ฉันพูดเนี่ยคือในความคิดของฉันนะ แต่ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกว่า ฉันเข้าไปยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณแล้วก็ ฉันขอโทษไว้ก่อนแล้วกัน
<laughs> ไม่หรอกครับจริงๆแล้ว คุณช่วยผมได้มากเลยล่ะครับ ขอบคุณนะครับคุณนุช